ซื้อมาแล้วทุกคน เบาะ 1,690 บาทกับหมอน 350 บาท ใครจะมานวดห้องเราก็มานะคะ นี่ เราจะไว้รับจ็อบนะคะ ห้องเรานะคะ เรามีใบประกาศนะคะทุกคน มีใบประกาศนวด 150 ชั่วโมง เฮ้ย เหนื่อยจัง เตียงนอนเราไม่เหมาะกับการนวดนะคะ เราก็เลยลงทุนซื้ออันนี้มาไว้นะคะ โอ้ย ร้อนจัง